วันนี้มีเด็กขอมาทำบุญกับทีมที่บริษัทของเฟยนะคะ ที่ศาลหลักเมือง ทุกปีเนี่ยเฟยจะมาไหว้ศาลหลักเมืองกับทีมของเฟยแล้วก็ทุกคนในบริษัทอยู่แล้ว แต่ปีนี้โคลเอขอมาด้วยกันค่ะ เริ่มแรกเราก็มาทำพิธีบวงสรวงก่อนนะคะ ตั้งโต๊ะ แล้วก็ตอนจบก็จะมีให้โคลเอกินไข่ต้มเพราะเชื่อว่าจะโชคดีด้วยนะคะนำสิ่งดีๆกลับไปกับเรา ส่วนอันนี้คนหนึ่งทำการเสี่ยงทายให้โคลเอเลือกหนึ่งใบ พอเสร็จพิธีก็จะไปไหว้ศาลหลักเมืองต่อนะคะ เริ่มแรกเราต้องบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาก่อน ก็เดินเข้ามาในวิหารที่อยู่ขวามือพอเสร็จแล้วจะเดินลงไปลานตรงกลางนะคะทำบุญแล้วก็ปิดแผ่นทองบนพระพุทธรูปค่ะไหว้พระไปเรื่อยๆ ตามขั้นตอนจนถึงศาลหลักเมืองเลยนะคะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่โคลเอมานะคะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มากับทีมของเฟยเอง ชอบใจเราก็จะเดินเล่นเยอะ เพราะว่ามีสิ่งที่ตัวเองตื่นเต้นจุดพ่นไอน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าเผลอแป๊บหนึ่งน้องก็จะไปเดินเล่นไอน้ำตลอดเลย จากนั้นก็มาต่อที่มัดผ้าสามสี แล้วก็เข้าไปสักการะศาลหลักเมืองค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายคือการใส่น้ำมันตะเกียง ตามวันเกิดของตัวเอง เกิดวันเดียวกับแม่ก็ทำด้วยกันเลยค่ะ ใครที่อยากพาเด็กมาก็อย่าลืมให้ดื่มน้ำเยอะๆหน่อยอยู่ในที่ร่ม แล้วก็อย่าโดนแดดมากนะคะ จะได้ไม่ป่วยกันค่ะ